สวัสดีจ้า มานะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ เวลาเราอาจจะไม่เท่ากันแต่พี่ก็จะทำตามเวลาพี่นะคะ ใครก็มาดูย้อนหลังได้นะ ใครที่ติดตามพี่ในช่อง YouTube นะคะ วันนี้เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตกันใช่ไหม สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำค่ะหนึ่งละ เราต้องเรียนรู้ แล้วก็ลงมือทำค่ะ อารมณ์ หัวใจเราต้องคิดใหม่ หัวใจเราต้องอารมณ์ทำให้หัวใจเรามีความสุขให้ได้ค่ะ เราก็พูดกับหัวใจในสิ่งที่เราต้องการ อารมณ์ของเราก็ต้องอารมณ์ดี สมองก็ต้องคิดบวกอยู่ตลอดเวลานะ คิดแล้วก็ปล่อยวาง ไม่ใช่คิดจนคิดมาก แบบนั้นไม่เอา แก้วชงเลยเนี่ย มันเป็นโปรตีนนะคะ วันนี้พี่ได้ไปเรียนถอดรหัสลับสมองเงินล้านวันที่2พี่ก็อยากจะมาแบ่งปันกับทุกคนค่ะ หนึ่งละที่เราเรียนรู้ได้กับครูเนี่ยถอดรหัสลับตอนนั้นนะตอนที่พี่เข้าไปเรียน พี่ได้เสกยอดกลางอากาศได้คือมีลูกค้ามาสั่งซื้อสบู่ล้างหน้าชื่อสบู่นดานะตอนนั้นนะคะเราก็เลยจะตั้งใจเรียนแล้วก็มาแบ่งปันกับเพื่อนๆในช่อง YouTube ค่ะ นะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ติดตามพี่นิดอยู่หรือส่องพี่นิดอยู่นะคะ เอาไปปรับใช้ในชีวิตดูค่ะนะ คนเราเนี่ยนะอันนี้บทที่2นี้คือการสะเทือนนะคะวันแรกเราจะแบ่งปันไปแล้วเนาะ อะไรลูก อาจจะไม่พูดซ้ำเนาะพี่จะไม่พูดคำนั้นอีกแล้วนะคะให้ทุกคนเขียนเอาเองค่ะนะยกตัวอย่างเช่นอาจจะพูดก็ได้ไม่เป็นไรนะแต่ให้เราบอกว่าอย่าบอกคำนั้นกับตัวเองนะคำพูดลบๆคุณเคยเจอคำอะไรที่มันสะเทือนกับชีวิตของคุณบ้างนะ ยกตัวอย่างเช่น คุณเคยเห็น พ่อแม่ทะเลาะกันเรื่องการเงินไหมหรือคุณมีภาพอะไรที่มันสะเทือนหัวใจไหม ภาพของพ่อแม่ของเราด้วยของ แฟนด้วยนะคะหรือของลูกหรือคนรอบข้างที่คุณเคยเห็นมานะคะคุณเคยเห็นภาพแบบนั้นไหมเกี่ยวกับสะเทือนเกี่ยวกับเรื่องการเงินวันนี้มาในเรื่องของการเงินโดยตรง นะของชีวิตอย่างอื่นค่อยเอาไว้ที่หลังเรามาเรื่องการเงินสำหรับใครที่อยากจะให้มีการเงินเหลือกินเหลือเก็บมากขึ้นนะคะ พี่ก็เป็นคนหนึ่งค่ะในอดีตนะพี่หาเงินเก่งมาก นะเคยเก็บเงินได้สูงสุด 20,000 กว่าบาท เคยทำงานประจำมาก่อนค่ะ นะแต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าเฮ้ยมีอาชีพออนไลน์ด้วยเหรอจริงๆอาชีพออนไลน์มันมีตั้งนานแล้วอ่ะ เราก็มีโทรศัพท์ตั้งนานนะเว้ยแต่ไม่มีใครมาบอกเราแต่เราก็ไม่เคยศึกษาหาความรู้ว่าจะหาเงินจากโลกออนไลน์ค่ะ แต่พอมาวันหนึ่งอ่ะเราเห็นเพื่อนนะคะขายของออนไลน์ค่ะ เรายังรู้สึกโชคดีจนถึงทุกวันนี้ที่เราได้รู้จักอาชีพออนไลน์ยังบอกเลยว่าทำไมไม่ตั้งใจทำวันนี้ให้มันสำเร็จไปไวสักที นะคะ นะคะ ยังขอบคุณเลยอ่ะ ขอบคุณเพื่อนนะที่มันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เพื่อนพี่ก็เลิกทำมาแล้วนะ เขาทำงาน เป็นคุณหมอนะเขาเป็น คุณหมอเป็นพยาบาล แล้วงานมันเยอะ เขาก็เลยแบบเลิกทำอ่ะ แต่มันก็ทำนานนะ เป็นปีอยู่ด้วยกันอ่ะนะคะทุกคน เขาเรียนจบหมอเพื่อนพี่นิดนะคะคนบ้านเดียวกันนี่แหละ ยังขอบคุณเขาเลยว่าเฮ้ยถ้าวันนั้นน่ะพี่นิดไม่เจอเพื่อนพาทำพี่คงไม่อยู่ยังจนถึงทุกวันนี้ตามหาความสำเร็จ เราก็เลยบอกตัวเองว่าเฮ้ยมึงเจอคนสำเร็จที่เขามาให้ความรู้ฟรีแล้วทำไมไม่ตั้งหน้าตั้งตาเรียนแล้วทำให้มันได้ พี่ก็เลยบอกกับตัวเองทุกวันนี้ว่า ฉันจะตั้งใจเรียนแล้วเอาความรู้จากครูมาปรับใช้ในชีวิต แล้วจะทำให้ได้ แล้วเราจะมาบอกต่อทุกคนด้วยที่ติดตามเรา วันนี้ทุกคนขา เราอ่ะจะขายของดี ขายของปังขายของหมดเกลี้ยงเคยเห็นไหมแต่ละแบรนด์ทำไมเขานัดรับโหมีลูกน้องมารับเยอะแยะมากมาย อันนั้นเขาสร้างตัวตนของเขามาค่ะ แต่ละแบรนด์น่ะ เขาสร้างเขาเรียกว่าสร้างตัวตนสร้าง passion ใน Facebook ของเขาอ่ะมาตั้งนานแล้ว มีคนติดตามกดไลค์กดแชร์เขานานแล้ว แต่พอวันนึงเขาที่จะทำแบรนด์อ่ะ มันก็เลยมีคนมาลงทุนกับเขาเยอะ แต่เราอ่ะกลับตัดสินใจมาเปิดบิลปุ๊บ แล้วทำไมเรายังขายไม่ได้เหมือนเขา นั่นแหละ เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร ทุกคนต้องสร้างตัวตนก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะขายอะไรเนี่ยเพื่อนๆ เตือนไว้ก่อน อย่าลงทุนก่อนทำนะคะ อย่าบอกตัวเองว่าเฮ้ยรู้แล้วไม่เรียนรู้หรอกอะไรแบบนี้ค่ะ ขนาดว่าพี่นิดนะคะ ขายเก่งขายปังนะ ไม่ต้องเรียนรู้ก็ทำได้ แต่เรายังเรียนรู้เพราะเรา ติดเรื่องโปรแกรมจิตสมอง เรื่องของ แผนผังทางการเงินของเราจะต้องการมีแผนผังการเงินใหม่นะคะ พี่ตื่นเต้นมีความสุขจังเลยอ่ะนะคุณเขียนพี่ก็เขียนใส่กระดาษนะบางทีเขียนกับครูเรียนกับครูเขียนพิมพ์เลยใน YouTube เลย ว่าเราติดอะไรบ้าง คุณเขียนออกมาให้หมดเลยค่ะ พี่เห็นภาพตอนที่พี่กำลังทำงานโรงงานอยู่ แล้วมีน้าโทรมาบอกว่าพ่อพี่เสีย นั่นแหละเป็นภาพสะเทือนใจ แล้วเขาก็มาบอกกันต่อมาว่าเอ้ยพ่อเรา เสียไปจากเราในทางที่ไม่ดีอ่ะ นี่แหละคือภาพสะเทือนใจ ที่เราต้องเอาออกจากสมองเรา แล้วก็ไม่ต้องการเป็นแบบนั้นน่ะ หรือเหตุการณ์ที่เราไปเจอใคร เอ้ย เข้าไปเพราะว่า เรื่องเงินอะไรเงี้ย ก็ไม่เอาค่ะนะ ให้เราอย่าเพิ่งต้านอย่าเพิ่งต้านนี่เขาเรียกว่าต่อต้านอย่าเพิ่งต่อต้าน ให้เราเขียนออกมาให้หมดค่ะนะ หรือ คุณทะเลาะกันกับแฟนเรื่องการเงินบ่อยมาก กับเห็นพ่อแม่ทะเลาะเรื่องการเงินผลสุดท้ายพี่ก็มาทะเลาะกันเรื่องการเงินกับแฟน แต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยทะเลาะกันแล้วนะ เพราะต่างคนก็ต่างรู้เรื่องนี้นะในเรื่อง การโปรแกรมจิต แต่เราเขียนโปรแกรมจิตใส่ห้องน้ำไว้เลยนะคะแล้วจะเขียนอีกนะคะ เราอยากจะให้แฟนดูว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเราทำเพื่อเขานะแล้วเราจะทำให้ได้ เวลามีอะไรเนี่ยให้เราปรึกษากันบอกกับแฟนในสิ่งที่เราอยากจะทำค่ะถ้าคุณอยากจะทำจริงๆนะเชื่อเถอะว่าสามีของคุณแฟนของคุณส่งเสริมคุณแน่นอนค่ะถ้าคุณอยากทำขายของออนไลน์นะ บางคนมีแฟนดีมากแฟนรักมากอย่างเงี้ยโชคดีมากเลยนะคะน้อง ที่แฟนคุณรักคุณขนาดนั้นนะอย่าไปคิดลบกับกันเลยนะ ต่อมาค่ะ พี่นิดก็เขียนออกไปหมดแล้วพี่นิดก็นึกไม่ถึงแล้วค่ะพี่นึกไม่ออกแล้ว คุณเคยพูดกับลูกว่าอะไรแบบนี้ไหมโอ๊ยประหยัดประหยัดหน่อยสิ พ่อกับแม่ไม่มีเงินแล้วอะไรแบบเนี้ย เงินหมดแล้ว หรือบางทีพี่ก็เคยเห็นแฟนนะแฟนจะพูดบ่อยมากเอาเงินมาให้เราเนี่ยบางทีประชดใส่เราด้วยซ้ำอะว่าเนี่ยมีเงินอยู่แค่นี้ละนะ ไม่มีละอะไรอย่างเงี้ย แทนที่เราจะขยันนะต่างคนต่างขยันหาหรืออย่างเช่นเราไม่ได้หาใช่ไหมแต่เราก็ช่วยแฟนหาให้เรามีเงินมากขึ้นอย่างเงี้ยบางคนอาจจะคิดไม่ถึงว่าเราต้องช่วยกันหานะเว้ยอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยกันเก็บนะเว้ยช่วยกันสร้างนะเว้ยอะไรเงี้ย อาจจะไม่คิดไม่ถึงอะไรเงี้ยนะ นั่นแหละสิ่งไหนที่มันสะเทือนหัวใจ เหมือนเคยทำงานร่วมทีมกับใครไหมแล้ว เราเคยไปแบบ สิ่งเนี้ยที่เราเคยพี่เคยเป็นนะ เคยไปติดเครดิตใครไหม เคยติดเครดิตเขา หรือเราพูดกับตัวเองว่าทุนน้อยทุนไม่มี มันก็เลยทุนน้อยทุนไม่มีอ่ะ นี่เอาออกมาให้หมดค่ะนะคะ พี่ก็จะเคลียร์ตัวเองให้ออกมาให้หมดหรือบางที เราเคยมีโมเมนต์เมื่อวานพูดไปแล้วค่ะคำนี้นะคะไม่เอาแล้วค่ะเพราะว่าเราจะหาเงินเอง ด้วยตัวเราเองให้ได้ทุกคนท่องคำนี้ไว้นะคะ ครูสอนว่าถ้าเราเอาคำพูดคำคิดลบๆที่เราเจอที่เรา โดนที่มันรูรั่วของเราเนี่ยที่มันสะเทือนใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินอะถ้าเอาออกมาไม่หมดอะ การเงินของเราจะไม่ดีขึ้น หรือบางทีว่าเฮ้ยไม่เคยทำหรอก ไม่ขายหรอกออนไลน์ทำไม่เป็นหรือแม้กระทั่งคำพูดอะไรก็แล้วมันเกี่ยวกับที่คุณพูดดูถูกอาชีพของคนอื่นอะ นั่นแหละก็เป็นรูรั่วอย่างหนึ่ง ที่ทำให้คุณ ไม่สามารถที่จะทำให้คุณมีเงินมากกว่านั้น หรือคุณบอกตัวเองว่าโอ๊ยมีเท่านี้แหละไม่ต้องมีอีกหรอกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้อยากได้เยอะขนาดนั้นหรอกบางทีเคยเจอผ่านมาหมดแล้วนะคะเราเคยเจอภาพที่เขาโพสต์ลงเฟซกันอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า ไม่ได้อยากมีขลับเงินล้านหรอกมีไปทำไมมีแค่นี้ก็พอแล้ว แต่รู้หรือไม่คนคนนั้นเขามีปัญหาเรื่องการเงินแน่นอน นะคะ นะคะเราต้องรู้ค่ะว่ารูรั่วของเราคืออะไร หรือเราชอบไปรับเรื่องราวลบๆไหมนะคะ รับเรื่องราวลบๆเกี่ยวกับเรื่องการเงิน หรือแม้กระทั่งกระเป๋าสตางค์ของเราเนี่ย พี่จะแบ่งปันเสมอวันนี้ล่ะคุณจะได้ปลดล็อกในเรื่องเงินในกระเป๋าของคุณด้วยค่ะ บวกกับเรียนรู้เรื่องปิดรูรั่วเรื่องการเงิน เวลาที่เหลือแทนที่เราจะบอกว่าเฮ้ยไม่มีเวลา ทำไมเวลาไปไหนหมดจริงๆแล้วเวลามันมีเท่ากัน24ชั่วโมงเราเอาแบ่งเวลาทำยังได้เลย บางคนก็ทำแค่5ชั่วโมง จากเลิกงาน เขาก็ได้ตังค์เยอะ เนี่ย ตัดออกไปให้หมดอันไหนมันเป็นข้ออ้างอันไหนมันเป็นรูรั่วเกี่ยวกับเรื่องการเงิน หรือเวลาเราจะจ่ายค่ะ แต่อย่างเช่นนี้เป็นเงินเนาะ วันนี้คุณจะจ่ายเงินนะซื้อสบู่สัก1ก้อน แล้วมาใช้มาขายคุณก็คิดว่าโอ๊ยมันเปลืองนะเคยพูดไหมคำนี้มันเปลืองนะ มันก็เลยปิดรูรั่วมันก็เลยทำให้คุณมีรูรั่วทางด้านการเงินที่จะมีเงินมากกว่าเดิม หรือวันนี้คุณจะดูแลหุ่นคุณจะไปซื้อผลิตภัณฑ์ดีท็อกล้างลำไส้เพื่อให้คุณหุ่นดีสุขภาพดีหรือแบบ ไปกินคอลลาเจน อะไรแบบนี้หรือกินโปรตีนอ่ะ คุณก็บอกว่ามันเปลืองไม่ลงทุนหรอกเสียดายเงิน คำนี้สำคัญมากเลยพี่นึกออกแล้วพี่เคยพูดนะคำว่าเสียดายเงินนะ เสียดายจังเลยอ่ะวันนี้เสียดายจะลงทุนสัก 40,000 กว่าบาท แต่มีเงินเก็บอยู่1 ล้าน เอาไปเอามาคุณก็ต้องใช้เงินที่อยู่ในบัญชีเหมือนพี่นิดอะ มันเป็นจริงๆนะทุกคนนี่แหละคือรูรั่วอันใหญ่ของเรามากสมมติว่าวันนี้คุณมีเงินเก็บ1 ล้านคุณมีเก็บ 200,000 แต่คุณกลับว่าเสียดายเงินที่เก็บไว้จะเอาไปลงทุนทำไมเก็บไว้อย่างนี้แหละ แต่พอวันนึง ในครอบครัวเราอาจจะมีใครเป็นอะไรเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็เอาเงินนั้นออกไปใช้หรือพี่น้องมาขอยืมเราก็ให้เขายืมอ่ะแทนที่เราจะมาลงทุนทำธุรกิจของตัวเองให้ร่ำรวยขึ้นร่ำรวยขึ้นแต่เรากลับเอาเงินไปทางนั้นน่ะ เหมือนพี่ในอดีตนี่ค่ะเล่าให้ฟังนะเราเคยมีเงิน 20,000 กว่าบาทเราเก็บเงินไว้คุณกำลังเป็นแบบนี้อยู่ไหม แล้วผลสุดท้ายน้องเราเดือดร้อนเราก็เอาเงินไปให้เขาแต่พอเราเดือดร้อนเขาไม่ได้ช่วยเรามันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่หมายถึงเนี่ยนี่แหละสิ่งนี้ล่ะ ที่มันปิดรูรั่วเงินของพี่ๆเพื่อนๆน้องๆค่ะ อย่าเสียดายเงินที่เราจะซื้ออะไรให้ตัวเองค่ะแต่เราไม่ได้บอกให้คุณต้องเปลืองอะไรมากมายแค่ดูแลตัวเองแล้วก็ลงทุนแล้วก็ขายจะทำให้คุณมีเงินก้อนมากขึ้น รวยมากขึ้น ต้องเอาออกมาให้หมดเนี่ยพี่นึกถึงของตัวเองยังไงพี่พูดออกมาให้ทุกคนฟังหมดเลย ปลดล็อกไปด้วยกัน นะคะ แต่พี่ปลดล็อกของพี่ก็มีความสุข นะคะทุกวันนี้เรารู้วิธีคิดใหม่แล้วอ่ะเราภูมิใจว่า เงินจะมีมากมีหน่อยก็อธิษฐานจิตขอบคุณเงินล้านที่รักฉันฉันรักเงินล้านเงินล้านไหลมาเทมาหาฉันตลอดเวลาฉันมีเงินเยอะ อ่ะเดี๋ยวฉันหาได้อีกฉันหาได้เยอะกว่านี้อ่ะ จะคิดแบบนี้กับตัวเอง คุณเคยรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะเป็นเหมือนพ่อแม่ไหม ต่อไปนี้นะคุณเคยทะเลาะกับพ่อแม่ไหมว่าหนูอ่ะไม่จะไม่มีชีวิตเหมือนพ่อเหมือนแม่นี่เราคือเป็นรูรั่วเหมือนกันค่ะ คุณเคยทะเลาะเคยด่าเคยว่าพ่อแม่ไหมว่า หนูอ่ะต่อไปนี้นะหนูจะไม่มีชีวิตเหมือนพ่อเหมือนแม่ หรือคุณพูดซ้ำๆคำว่าไม่มีมันก็เลยไม่มีห้ามพูดเลยนะใครที่เข้ามาสายกฎแรงดูกฎจักรวาลก็จะไม่พูดเลยคำว่าไม่มีเขาจะมีแต่ว่าฉันมีเงิน มีเงินเยอะ มีเท่านี้ก็ขอบคุณเลยค่ะใช้เคล็ดลับในการขอบคุณนะคะมีมากมีน้อยก็ให้อธิษฐานจิตค่ะแล้วมันจะมีเงินมากขึ้นสมองของเราอ่ะเขาจะจำในสิ่งที่เราคิดค่ะนะคะ พยายามนะคะ เปลี่ยนตัวเองนะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะเพื่อนๆ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาในชีวิตหรือบางทีเราเคยผิดศีลเราทำตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าแบบนี้ก็ได้นะถ้าทุกคน จะไม่ จริงๆเราอุดรูรั่วด้วยการใช้คำอโหสิกรรม นะคะ กรรมใดๆเนี่ยนะ ที่ข้าพเจ้าเคยทำผิดศีลตั้งแต่ข้อ1ยันข้อ5ลูกขอโทษต่อจักรวาลต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออย่างพี่ได้เคยขอโทษพ่อจักรวาลที่เราเขาให้เงินมาฟรีเรามาขายกระเป๋าดอกทรัพย์แล้วเราก็ไม่ได้ขายอย่างเงี้ยเราก็ขอโทษไปแล้วเราก็คือสบายใจแล้วนะคะ เราก็ทำสิ่งใหม่ของเราเลยอย่างเงี้ย นะ แล้วก็ขอโทษในอดีตแล้วก็จบไปแล้วก็มาภาพมันจะหายไปแล้วเราจะจำภาพใหม่ๆบางสิ่งบางอย่างนะเราต่อศีลน่ะเราเหมือนขออโหสิกรรมแล้วยอมรับในสิ่งที่เราเคยทำผิดแล้วเราจะไม่ทำอีกเงี้ยค่ะ แล้วจักรวาลก็จะปูนะพรมแดงให้คุณไปในทางที่คุณต้องการ ต่อไปนี้เรามีหน้าที่คิดว่าเวลาเราลงมือทำมันจะมีคนสนับสนุนเราแน่นอนอย่าคิดว่าจะไม่มีใครสนับสนุนเราค่ะถึงแม้เวลาไลฟ์สด เวลาอัดคลิปไม่มีใครดูแต่จงเชื่อว่าเดี๋ยวจักรวาลหรือองค์พ่อพระพิฆเนศหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะส่งคนมาเจอคลิปเราแน่นอน เห็นคลิปเราแน่นอนเห็นไลฟ์เราเห็นโพสต์เราแน่นอน นั่นแหละคุณจะได้ขายเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะทุกคน บอกกับตัวเองอย่างนี้นะคะเพื่อนๆลองไปเขียน list คำพูดลบๆคำพูดเกี่ยวกับเรื่องการเงินโดยตรงที่คุณเคยพูดลบอ่ะ ลองแก้ไขด้วยตัวเอง แล้วก็บอกตัวเองว่าเรื่องที่ผ่านมาในอดีตอะที่เราเคยเห็นกับพ่อกับแม่ หรือกับผู้คนหรือเราไปดูข่าว ดูเรื่องราวลบๆมา มันไม่ใช่แผนผังการเงินของเราค่ะ บอกเขาว่า นิดมันไม่ใช่แผนผังการเงินของเธอนะ ต่อไปนี้ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองมีแผนผังทางด้านการเงินใหม่ ฉันอนุญาตให้ตัวฉัน มีเงินเยอะๆ ฉันอนุญาตให้ตัวเอง มีการเงินที่มากขึ้น แล้วเราโปรแกรมจิตค่ะนะ ฉันมีสมองเงินล้าน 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 แล้วเราต้องมีความสุขระหว่างทาง เราต้องรู้สึกว่าเราได้เงิน ล้านเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ลงมือทำเนื้องานเรา แล้วก็รู้สึกว่าวันหนึ่งเราจะได้จับเงินวันละล้าน หรือเดือนละล้าน หรือเยอะ มีเงินเยอะ มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ ร่ำรวยขึ้น ส่วนคนที่อยากจะมีโปรแกรมเรื่องการเก็บเงิน เวลาหาเงินได้ ให้เราแบ่งเก็บค่ะ ทำบัญชีเงินเหลือ หนึ่งละ คุณเป็นคนชอบใช้เงินใช่ไหม คุณต้องเก็บไว้สำหรับให้คุณใช้ด้วย อ่ะ เดือนนี้คุณจะฟุ่มเฟือยได้เดือนละ 1,000 2,000 คุณก็ต้องเก็บให้ตัวเองค่ะ หรือ คุณจะเก็บไว้ฟุ่มเฟือยในครอบครัว คุณก็ต้องเก็บส่วนฟุ่มเฟือยค่ะ เก็บเลยค่ะ นะคะ แล้วเก็บส่วนที่มาลงทุนก็คือลงทุน อันนี้ของซิกจานะทุกคน เก็บไว้เพื่ออนาคตก็คือเพื่ออนาคต เขียนเป้าหมายเลยว่า ฉันจะเก็บเงินได้ทุกวันวันละเท่าไหร่ เดือนละเท่าไหร่ หรือปีละเท่าไหร่ หรือว่า 20-30 ปี คุณก็ต้องวางแผนในการเรื่องบริหารเงินแล้วค่ะ อันนี้อ่านหนังสือมาก็เลยอยากเอามาแบ่งปันเพิ่มเติมนะคะ วันนี้คุณมีเงินเก็บ 1,000 ถ้าคุณเอาไปใช้มันก็หมด แต่ถ้าไม่อยากหมดก็ต้องมาลงทุน ด้วยการซื้อสบู่ล้างหน้าไปใช้แล้วมาขายก็จะมีเงินมากขึ้น หรือไปซื้อผลิตภัณฑ์แบรนด์ไหนก็ได้ดูแลสุขภาพให้สุขภาพดี คุณมาขายคุณจะไม่ได้ตังค์ คุณก็จะได้ตังค์มากขึ้น คุณก็จะหาเงินได้เยอะขึ้นเยอะขึ้น ให้อธิษฐานแบบนี้ ฉันมีเงินมากขึ้นมากขึ้น เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ ให้เพิ่มเติมนะคะ คำโปรแกรมจิตพวกนี้ฉันมีทรัพย์มาก ณชาริติเงินไหลมาเทมา เข้าบัญชีเข้าธนาคารกรุงเทพเยอะแยะมากมาย เราก็ทำจนกว่าเราจะได้นั่นแหละค่ะทุกคน เป็นคำโปรแกรมจิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่พี่นิดก็บูชานับถืออยู่นี่แหละค่ะนะคะ เราก็ทำจนกว่ามันจะได้ ก็ตัวอย่างเช่นพี่นิดก็คิดแบบนี้นะ เราคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคงไม่อะไรเรามากมายหรอก ท่านทิ้งคำโปรแกรมจิตให้กับเราไว้เพื่อให้เรา มีชีวิตที่ดีนั่นแหละแต่พอเรารวยขึ้นแล้วเรามีเงินเหลือเก็บมากขึ้นแล้วเราก็แบ่งอย่างพี่นิดก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้ทำบุญนะทุกวันเนี้ยเวลาสวดมนต์เราจะแบ่งเงินใส่ออมสินทำบุญค่ะ แล้วถึงเวลาเราก็จะเอาไปทำบุญ นะทีนึงก็แบบเยอะขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือเคยไปเรียนรู้มาว่าสมมติว่าเราสวดมนต์แล้วเนี่ย เราอ่ะอยากทำบุญเนี่ยอยากทำเยอะๆเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเก็บเงินไว้รวมๆกันพอได้เยอะแล้วค่อยไปทำเราอยากไปทำบุญแบบไหนก็ไปทำอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหากว่านะวันที่2นี้คุณเป็นโปรแกรมจิตเรื่องการเงิน แล้วคุณเงินมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บหรือ คุณทำยอดธุรกิจอธิษฐานจิต ยอดธุรกิจของคุณ ได้มากขึ้นหรือขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศพรประกาศสิทธิ์ก็ได้นะ ขอให้คุณขายดีขายปังมีเหลือกินเหลือเก็บนะคะก็นะ ประมาณจบคอร์ส15วันนะทุกคนแล้วเรานะคะมาร่วมทำบุญด้วยกันเนาะพี่ก็จะไปทำบุญที่วัดบัวขวัญแหละนะทำกับพี่ก็ได้นะหรือไม่ทำก็ได้หรือไปทำที่อื่นก็ได้นะก็ลองดูค่ะนะพี่ก็ส่วนมากถ้าพี่ จะทำบุญก็ทำที่วัดบัวขวัญ นะเพราะว่าที่วัดกำลังสร้างเก็บนะคะปู่กับย่าศรีสุโธอยู่แล้วก็ไปทำบุญตลอดอะไรเงี้ยนะทำมากทำน้อยเราก็แวะเข้าไป เติมบุญให้ตัวเองนะคะ ถ้าใครที่ไม่สะดวกทำบุญทุกวันทุกวันก็นั่งสมาธิสวดมนต์ถ้าเวลาใจขุ่นมัวนะคะ ภายในของเรานะสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้หรือทำได้ในสิ่งที่เราอธิษฐาน นะภายนอกเราสวยเรางามแต่ข้างในเราแบบ เศร้าใจทุกข์ใจ <laughs> ก็ไม่ได้อะไรค่ะทุกคนค่ะ เราต้องมารับพลังงาน บวกๆไปให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา ก็ขอให้ทุกคนนะคะจะปีใหม่แล้วอีกไม่กี่วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บมากขึ้นขอให้ยอดธุรกิจ นะเติบโตแล้วก็มีเงินเป็นนะคะ เป็นแสนเป็นล้านนะคะหรือวันละล้านนะหรือมีเท่าไหร่ก็ขอให้มีมากขึ้นมากขึ้นนะ ขอให้มีเหลือกินเหลือเก็บ นะขอให้มีเงินทำบุญเยอะๆเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เยอะๆนะขอให้เป็นปีที่ เฮงๆรวยๆของทุกคนที่ติดตามเรานะเราจะบ๊ายบาย ลืมมานั่งสมาธิกัน เน็บกินนะพี่น้อง แล้วสิ่งสำคัญเลยครูบาอาจารย์บอกว่าสอนนะคะว่า ห้ามบ่น ใครที่นิสัยขี้บ่นพี่ก็ลองเลิกบ่นแล้วก็ไปเป็นขอบคุณบอกรักแทนค่ะนะแล้วสิ่งดีๆจะมาหาเราแน่นอนนะคะ เอาแค่นี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเหน็บหายเหน็บกิน เดี๋ยวค่อยนั่งต่อกันก็ได้นะทุกคน